สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาให้รับชมกันต่อนะจ๊ะหลังจากที่พ่นยาเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะจ๊ะเจ้าแมลงร้ายก็ หายเงียบตายสนิทนะจ๊ะนี่มันก็ ทำลายใบเราพังพอสมควรเลยนะครับเนื่องจากพ่นยาช้านะฮะ ก็ถ่ายมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับนี่ก็ตุ่มตาเริ่มมีโผล่นะฮะ ช่วงนี้ก็กักน้ำมาได้หลายวันแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็ กะจะโฉบน้ำสัก10 นาทีนะฮะเพื่อดูอาการของเขาก่อนนะฮะถ้าพูดถึงว่าโฉบน้ำโดนน้ำไปแล้วสัก10 นาทีมีตุ่มขาวๆออกมาเยอะแยะก็แสดงว่า ก็ต้องโฉบน้ำเลี้ยงไปเรื่อยๆนะฮะแต่ถ้าโฉบไปแล้วกลับกลายเป็นแหลมนะครับตุ่มๆพวกนี้นะฮะจะแหลมแดงๆมานั่นหมายความว่าเรายังให้น้ำไม่ได้นะฮะเราต้องหยุดน้ำไปก่อนนะครับ นี่นะก็เลยถ่ายมาให้พี่ๆได้รับชมนะฮะเพราะน้ำช่วงนี้ให้มากไม่ได้นะครับเนื่องจาก มันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อนะฮะนี่คือสภาพร่องรอยการทำลายของเขานะฮะ จะเป็นสภาพนี้เลยนะจ๊ะ แหว่งๆเว้าๆขาดๆอย่างนี้นะทำให้ใบเราไม่สมบูรณ์นะครับ จึงต้องรีบฉีดสารป้องกันนะครับเพื่อไม่ให้แมลงมาทำลายใบทุเรียนของเรานะฮะ วันนี้มีโอกาสก็ถ่ายคลิปมาให้ได้รับชมนะครับเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะที่ต่อต้นนั้น ได้นำมาฝากกับพี่ๆนะครับที่อยากจะทำสวนทุเรียนนะครับนี่ฮะสำหรับต้นนี้ออกมาเต็มต้นแล้วนะครับเป็นชุดนี้นะฮะ ถ้าชุดออกแบบนี้นะครับเปิดน้ำเลยครับประมาณ10 นาที15 นาทีครับโฉบน้ำเลยฮะ ให้วันเว้น2 วันนะครับ นี่นะฮะตาดอกเขาก็จะเดินออกมาแบบสม่ำเสมอนะฮะแต่กล้องของตอต้นนั้นมันอาจจะไม่ชัดอันนี้ถ่ายให้มาดูมุมสูงครับ ปีนยอดทุเรียนเลยนะฮะนี่ฮะ มีดอกฟอบ้างหลุดร่วงบ้างนะฮะปะปนกันไปนะเพราะมันจะหลายรุ่นหลายเรื่องแล้วนะฮะปีนี้คงทำไม่ได้ง่ายนะฮะทำยากนะทุเรียนปีนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับต่อต้นกันด้วยนะจ๊ะ นี่นะแต่ละปีแต่ละปีทุเรียนทำไม่เคยได้เหมือนกันเลยสักปีนะฮะอากาศไม่เอื้ออำนวยนะครับ ทำสูตรตายตัวก็ไม่ได้ จะทำเหมือนเดิมทุกๆปีที่ทำมาก็ไม่ได้นะฮะเพราะว่า มันทำยากแบบนี้แหละครับถึงได้มีคลิปมาถ่ายให้ได้รับชมกัน ตลอด แบบนี้นะฮะเพราะว่า